ครับวันนี้ก็อยู่กับน้องแบงค์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้น้องแบงค์มีบอนสีนอกตู้สวยๆนะครับ มาแบ่งปันท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ท่านใดสนใจนะ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ สาม หก หก แปด สอง ห้า นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวน้องแบงค์ทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ค่าจัดส่ง สี่สิบเก้า บาท เหมาเหมาใครซื้อครบ ห้าร้อย จะส่งฟรีนะครับ มาเริ่มที่ต้นแรกกันเลยนะครับ นี่ท่านผู้ชมต้นนี้สวยมากครับ อันนี้เป็นใบใหม่ของน้องน้องนะครับ ส่วนหลอดใหม่กำลังจะขึ้นมาแล้วนะครับ นี่อยู่ด้านล่างเนาะ ต้นนี้น้องชื่อว่ามณีล้อมเพชรนะ ท่านผู้ชมสวยมาก ใครชอบต้นแบบนี้นะครับ ต้นละหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับ นี่กัดสีใหม่สวยมากครับ ส่วนต้นนี้ก็มณีล้อมเพชรเหมือนกันนะครับ ใบจะเป็นแบบนี้เลย หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทเท่ากันนะครับ สวยมากๆครับ แล้วก็มีหน้านี้ครับเผื่อท่านผู้ชมชอบนะ นี่ครับ เผื่อท่านผู้ชมชอบหน้านี้ หน้าแดงๆ หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทเท่ากันนะครับ มาที่ต้นสองนะครับ ต้นที่ ไอ้ต้น ต้นที่สี่นะครับ ต้นนี้ชื่อว่า ต่อมานะครับ แสงทองคำ ท่านผู้ชมสวยมากนะครับ แสงทองคำนะครับ เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับปลาบู่ทองท่านผู้ชม ห้าสิบเก้าครับ พลอยชมพูต้นนี้นะครับ พลอยชมพูต้นนี้เอาไปราคา หกสิบเก้าบาทนะครับ เป็นไม้มีหัวแล้วสวยมากๆเลยนะครับ โอ้โห มี โอ้ มีหัวแล้วนะครับต้นนี้เนาะ ฟอร์มกอสวยๆเลย ต้นนี้ขอหนึ่งร้อยบาทนะครับ พรหมพิมานสวยมากๆครับเกศจุฬามณีนะครับ ต้นนี้ หกสิบเก้าบาทครับ สวยมากๆเลย พรหมพิมานต้นนี้นะครับ อ่า สองต้นคู่เลย ต้นนี้เอาไป หกสิบเก้าครับ ศิลาเพชรท่านผู้ชม ศิลาเพชร ศิลาเพชร คู่กับนางมณโฑนะครับ ด้านล่างเลย ศิลาเพชรขออยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าครับ บันดาลทรัพย์ครับ มีหลายต้นอยู่นะ ต้นละ หกสิบเก้าครับผม แล้วก็ธาตุบางแก้วสวยมากท่านผู้ชม ธาตุบางแก้วเนี่ย เอาไปต้นละ หกสิบเก้าครับ หนุมานอมพระพาสองต้นคู่เลยนะครับ ต้นนี้ หกสิบเก้าบาท ต้นนี้ เพชรศรีปทุมนะครับ ต้นละหกสิบเก้าบาทนะครับ ใครชอบบอนใบแข็งนะครับ แล้วก็อยู่นอกตู้ได้นะครับ น้องใบจะแข็งมากนะครับ เอาไปผสมเกสรได้เลยนะ ต้นนี้จะเป็นสีใบใบเขาจะออกเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็สีชมพูนะครับ เป็นสองสีอยู่ในต้นเดียวกันนะครับ ต้นละหกสิบเก้าบาทนะครับ ต้นละหกสิบเก้าบาทนะครับ นี่เลยสวยๆนะครับ ต้นต่อมาสีชมพูเหมือนกันนะครับ น้องจะแบบใบเป็นง่ามๆนะครับ นี่ใบงาม แล้วก็มีแข้งออกมานะครับ น้องชื่อว่าตีเพชรนะครับ เป็นอาวุธของหนุมานนะ ต้นนี้เอาไปราคาเบาๆนะครับ หกสิบเก้าบาทนะครับ เป็นไม้นอกตู้นะครับ วันนี้ไม้นอกตู้ สวยๆเลยนะครับ ต้นนี้นะครับ ชื่อว่าเกศจุฬามณีนะครับ สวยมากนะครับ จะเป็นฟอร์มกอ ต้นนี้มีอยู่สองต้นนะครับ ต้นนี้หกสิบเก้าบาทท่านผู้ชม สวยมากนะครับ อ่ะ มาที่สาย dark กันบ้างนะครับ สาย dark น้องชื่อว่าพลอยชมพูนะครับ ต้นนี้จะมีสองต้นคู่นะครับ โอ้โห สวยมากๆ นี่พลอยชมพูนะครับ สองต้นคู่เลย เป็นฟอร์มกอสวยๆนะ ใบเขาจะออกเป็นสีชมพูนะครับ อ่า จุดๆเนี่ยเป็นสีชมพู พื้นใบ อ่า อาจจะเป็นสีดำนะครับ ส่วนจุดเนี่ยจะเป็นชมพูนะ สวยมาก ก้านสีดำนะครับ ต้นนี้นะครับ หกสิบเก้าบาทนะครับ วันนี้ราคาเบาๆนะ ต้นนี้ขอเจ็ดสิบเก้านะครับ ชื่อว่าตะวันชิงภพท่านผู้ชม ใบดำมาก สวยมากท่านผู้ชม มีลูกแล้ว น่าจะมีหัวแล้วนะครับ ต้นนี้ ต้นต่อมานะครับ ต้นนี้ขอเจ็ดสิบเก้านะครับ ฟอร์มกอเลย สามต้น สี่ต้นนะครับ เจ็ดสิบเก้า เพชรพระอุมานะครับ เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ ฟอร์มกอ วันนี้ราคาพิเศษนะท่านผู้ชมนะครับ อ่า ให้สิทธิ์คนที่โทรมาก่อนนะครับ ต้นนี้เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ เพชรพระอุมา สองต้นคู่เหมือนกันนะครับ องค์หญิงทอฝัน เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ สวยมากนะครับนี่ครับ ใบใหม่ ออกเป็นสีชมพูนะครับ สองต้นคู่เลยนะครับ เจ็ดสิบเก้าบาท อ่ะ มาที่ฟอร์มกอต้นนี้กันบ้าง ใครชอบใบแปลกนะครับ ต้นนี้ชื่อว่า น้องแมงก็ลืมชื่อไปแล้วนะ ต้นนี้ชื่อว่า เพชรมนตรี อ๋อ เพชรมนตรี ต้นนี้ขอฟอร์มกอเนาะ กอละหนึ่งร้อยบาทนะครับ หนึ่งร้อยบาท สวยมากๆครับ ดูกอจุกๆเลยท่านผู้ชม แน่นมาก หนึ่งร้อยบาทนะครับ อสงไขย อสงไขยห้าสิบเก้าครับ วันนี้ไปกันช้าๆนะ ตะวันอ่าต้นนี้บันดาลทรัพย์ห้าสิบเก้าบาทครับ เป็นบอนใบแข็งนอกตู้นะครับ การแข็งมากๆเลยนะต้นนี้ <laughs> อันนี้น้องแบงค์ยังไม่ได้ถอนหญ้านะ ถอนหญ้ากันอ่ะ ต้นนี้ชื่อว่ามังกรทองนะครับ นี่สวยมาก ต้นนี้ให้ไปราคาหกสิบเก้าครับ มีแข้งด้วยสวยมากนะครับ นี่ใบน้องจะเป็นแบบนี้เลย หกสิบเก้าบาทนะครับ ต้นต่อมานะครับ ต้นนี้ชื่อว่าปีกหงส์ท่านผู้ชมสวยมากครับ ถ้าใครเลี้ยงแบบใบแก่เนาะ อันนี้มันอยู่นอกตู้ท่านผู้ชม น้องใบก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอยู่นอกตู้เนาะ นี่นอกตู้เลย จะเป็นนอกตู้น้องแบงค์ใส่ถาดหล่อไว้นะครับ อ่า ปีกหงส์ท่านผู้ชม ปีกหงส์ต้นนี้ขออยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับ สวยมากท่านผู้ชมต้นเนี้ย คือแบบถ้าใบแก่เนาะ น้องแบงค์ก็เก็บตั้งแม่ไว้หลายอยู่นะ ปีกหงส์ ใบต่อมานะครับ อันนี้อยู่นอกตู้สวยมากท่านผู้ชม เล็บมังกรท่านผู้ชม จะเหลือสามใบแล้วเนาะ น่าจะมีหัวแล้วครับ หลอดใหม่กำลังออกครับ ขอ ขออยู่ที่เจ็ดสิบเก้าครับ สวยมากท่านผู้ชม ฟอร์มกอเหมือนกันท่านผู้ชม ต้นนี้น้องชื่อว่าเล่าปี่ เล่าปี่เอาไปฟอร์มกอเนาะหกสิบเก้าบาทนะครับ สวยมากๆเลย โอ้ต้นนี้นะครับ โอ้ต้นนี้สวยมาก มีอยู่สองต้น สวยมากครับ น้องแบงค์ ต้นนี้น้องแบงค์จำชื่อไม่ได้นะครับ แต่เป็นบอนแผงเนาะ อ่ะเป็นชื่อบอนแผงสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนี่ สวยมาก มีสองต้นนะครับ อีกต้นนี้มีหนึ่งใบ น่าจะมีหน่อแล้วนะครับ มีหัวแล้วนะครับ ต้นนี้ขออยู่ที่ แปดสิบเก้าบาทนะครับ สวยมากท่านผู้ชม สวยมากต้นนี้ ต้นต่อมานะครับ My Love My Love จะเป็นใบใบสีชมพูนะครับ ส่วนต้นนี้ อันนี้จะเป็นเจ้าปอแก้วนะครับ ต้นนี้ขออยู่ที่หกสิบเก้าครับ สองต้นคู่เลย สาวาลินนะครับ ฟอร์มแก่ๆแล้วนะ ฟอร์มแก่สวยมากครับ สาวาลินขออยู่ที่เจ็ดสิบเก้าครับ กระบี่ในร้อยท่านผู้ชมสวยมาก ต้นนี้ขออยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าบาทครับ ฟอร์มกอเลย อันนี้สองต้นนะครับ ในทองเหม็นขออยู่ที่หกสิบเก้าครับ สวยมากท่านผู้ชม แต่ไซส์น้องจะไม่ค่อยใหญ่นะ เนี่ยไซส์น้องก็ประมาณนี้นะครับ ยังไม่ค่อยใหญ่ อ่า ต้นนี้มนต์สวรรค์นะครับ มนต์สวรรค์สองต้นคู่เลย ขออยู่ที่ห้าสิบเก้าครับ มนต์สวรรค์ นพเก้าต้นนี้สวยมากท่านผู้ชม วันนี้ขออยู่ที่หกสิบเก้าครับ สวยมากครับนพเก้าสี แต่ถ้าเป็นขาวมากๆท่านผู้ชมเนี่ยมันจะชอบแบบ ใบมันจะชอบไหม้เนาะถ้าขาวมากๆเนาะอันนี้จะมีขาวเหลืองนะครับอันนี้สีเหลืองอันนี้สีขาวแล้วมีสีแดงด้วยนะครับ ต้นนี้ใบนี้จะเป็นเทาเทาเขียวนะครับ สวยมากๆครับต้นนี้ก็มีหลายต้นอยู่นะมีประมาณสามต้นท่านผู้ชมสามต้นเนาะ ต้นต่อมาครับ สวยมากจะเป็นใบชมพูนะครับน้องชื่อว่าจุฬาลงกรณ์ครับต้นนี้ขออยู่ที่ หกสิบเก้าครับจุฬาลงกรณ์เนาะ โอ้โหหนุมานท่านผู้ชม ต้นนี้หนุมานอมพับพาครับไซส์ใหญ่มากท่านผู้ชม เดี๋ยวเนี่ยประมาณครึ่งแขนนะ เนี่ยครับ อีกต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งจะเป็นหนุมานสืบมะคาครับใบจะเป็นแบบนี้นะครับอีกต้นหนึ่งจะเป็นหนุมานอมพพานะครับต้นนี้ขออยู่ที่เจ็ดสิบเก้าบาทละกันนะครับ อ่ามาในถาดกันบ้างนะครับ ในถาดน้องแบงก์ก็จะเลี้ยงไว้ในถาดนอกตู้แบบนี้นะท่านผู้ชมนะครับ สวยมากครับต้นนี้ชื่อว่า อ่ามณีล้อมเพชรนะครับขอเจ็ดสิบเก้าครับ ส่วนต้นนี้จะแปดสิบเก้าบาทนะครับไซส์ใหญ่กว่าเนาะ เศรษฐีพล้านปราสาททองท่านผู้ชม สวยมาก อ่าต้นละเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับมีสองต้นนะ โหต้นนี้จะเป็นบอนใหม่นะท่านผู้ชม บอนใหม่หน่อย น้องชื่อว่าทองเศรษฐีท่านผู้ชมสวยมากแล้วชื่อเป็นมงคลมากนะครับ ทองเศรษฐีสีเขาจะออกทองทองทองนะครับต้นนี้ขออยู่ที่ เก้าสิบแปดบาทนะครับเก้าสิบแปดบาท อ่ะไม้แยกหน่อเหนือดวงนะครับ ต้นนี้ ราคาเบาๆแบ่งกันเลี้ยงนะครับหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับอ่ะ ให้วันให้คลิปนี้นะครับคลิป คลิปของวันที่สิบแปดนะครับพฤษภาเนาะเดือนพฤษภาคมนะครับ อ่าหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับนี่สวยมาก ดาริกาใครชอบบอนแบบนี้นะครับห้าสิบเก้าบาทนะครับ มาที่ถาดสุดท้ายแล้วนะท่านผู้ชมนะครับ สีมหาโพธิ์ครับห้าสิบเก้าท่านผู้ชมสวยมาก เทพพิทักษ์นะครับห้าสิบเก้าบาท สวยมากครับต้นนี้แต่ใบน้องจะอ่อนหน่อยนะเพราะว่าใบน้องเนี่ยหนักก้านน้องจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะต้นนี้นะครับน้องชื่อว่า ตัวนี้นะครับ มหาเศรษฐีนะครับ สวยมาก ต้นนี้ขออยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าครับ นี่ใบน้องจะสวยมาก โอ้ ตัวนี้ชายชนนะครับ ชายชนคู่กับพรหมพิมาน สองต้นคู่เลย นะครับ แล้วก็เหมือนมีต้นเล็กๆด้วยนะ ต้นหนึ่งพรหมพิมานนะครับ ต้นนี้ขออยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าบาทครับ เขื่อนป่าสักห้าสิบเก้าบาทครับ นาราทัศน์นะครับ เจ็ดสิบเก้าครับ ใบสวยมากต้นนี้นะครับ เขาสมิงครับ เอาไปห้าสิบเก้าครับ น้องแบงค์ใครซื้อครบห้าร้อยจะส่งฟรีนะท่านผู้ชม ต้นนี้พัทยานะครับ ต้นสุดท้ายแล้วเนาะ พัทยานะครับ ขออยู่ที่หกสิบเก้าบาทนะครับ ใบเริ่มกัดชมพูแล้ว โอเคนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องแบงค์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปกับภาพบอนสีสวยๆนะครับ สวัสดีครับ